ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระเลิมประเทศไทยทะเลไม่ไทยจะยอม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสวาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ
คำปฏิญาณโรงเรียนสุจริต คณะครู
คณะครู
บุคลากรทางการศึกษา
บุคลากรทางการศึกษา
และนักเรียน
และนักเรียน
ของโรงเรียนวัดมหาบุตร
ของโรงเรียนวัดมหาบุตร
พิทักษ์ถาวรคุณ
พิทักษ์ถาวรคุณ
ขอให้คำมั่นสัญญา
ขอให้คำมั่นสัญญา
ต่อพันธกรณี
ต่อพันธกรณี
ในการต่อต้านการทุจริต
ในการต่อต้านการทุจริต
ทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบ
ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ
ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ
โรงเรียนสุจริตดังนี้
โรงเรียนสุจริตดังนี้
1. เราจะร่วมกันป้องกัน
เราจะร่วมกันป้องกัน
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
2. เราจะปลูกฝังค่านิยม
เราจะปลูกฝังค่านิยม
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
3 เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต
3 เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
ให้เป็นรูปธรรม
ให้เป็นรูปธรรม
และมีความยั่งยืน
และมีความยั่งยืน
ทั้งหมดนี้
ทั้งหมดนี้
เพื่อธำรงชาติไทย
เพื่อธำรงชาติไทย
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ตลอดจิรัติกาล
ตลอดจิรัติกาล
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่กิจกรรมค่ายปปช.สพฐน้อยมหาบุศย์ ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต กิจกรรมในวันนี้นะครับ จะเป็นในรูปแบบออนไลน์นะครับลำดับแรกเข้าสู่ช่วงพิธีการครับ เชิญครับ
เรียนคณะผู้บริหารคุณครู คณะกรรมการนักเรียนและนักเรียนทุกคน ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมค่ายปปช.สพฐ.น้อยมหาบุศย์ ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโรงเรียนสุจริตในวันนี้ การจัดกิจกรรมนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้นักเรียนเป็นผู้รู้เท่าทันในเรื่องการป้องกันการทุจริตได้ เสริมสร้างให้นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตได้แก่ มีทักษะกระบวนการคิดมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตอยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะ ถือเป็นกระบวนการสำคัญที่จะช่วยสร้างความเข้มแข็งและต่อต้านการทุจริตได้ทุกรูปแบบขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินการทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ และขอให้การดำเนินกิจกรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้าขอเปิดกิจกรรมค่ายปปช.สพฐ.น้อยมหาบุศย์ณบัดนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพี่ก็จะมาให้ความรู้น้องๆเรื่องบทบาทและหน้าที่ของปปชสพฐน้อยค่ะ เขาจะให้สถานศึกษานะคะนำตราสัญลักษณ์มาประยุกต์ใช้เป็นเข็มติดหน้าอกด้านซ้ายของคณะกรรมการปปชสพฐน้อยค่ะ
สีทองนะคะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติและบ้านเมืองค่ะ
ดาวห้าแฉกนะคะ หมายถึงคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต 5 ประการ ประกอบด้วย ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะค่ะ
กรอบวงกลมหมายถึงการประพฤติปฏิบัติของคณะกรรมการปปช.สพฐ.น้อย ต้องอยู่ในกฎกติกาของสังคมค่ะ
บทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการปปชสพฐน้อย 1. กำหนดมาตรการและแนวทางการดำเนินการส่งเสริมป้องกันและพัฒนา ตามคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต 2. ปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีตามคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริตค่ะ
3. สอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียนที่ไม่พึงประสงค์ ตามคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต 4. เป็นผู้นำในการสร้างเครือข่ายคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริตค่ะ
5. ประสานความร่วมมือกับนักเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ 6. สรรหาคัดสรรผู้ที่เป็นแบบอย่างตามคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริตค่ะ
7. ประชาสัมพันธ์กิจกรรมโรงเรียนสุจริตในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตค่ะ 8. จัดรายงานการปฏิบัติงานต่อโรงเรียน 9. ปฏิบัติงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ
ต่อมาพบกับฐานที่ 2 ค่ะ
ผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
ผลประโยชน์ คือ สิ่งใดๆก็ตามที่มีผลต่อบุคคลหรือกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบ ผลประโยชน์ส่วนตน คือ ผลประโยชน์ที่มีผลต่อกลุ่มหรือบุคคล ในด้านการงาน ธุรกิจ ไม่ได้ครอบคลุมว่าจะเป็นด้านการงานอย่างเดียว แต่รวมถึงคนที่ติดต่อสัมพันธ์ด้วย เช่น เพื่อน ญาติ คู่แข่ง ศัตรู เมื่อใดที่เจ้าหน้าที่ประสงค์จะให้บุคคลเหล่านี้ได้หรือเสียผลประโยชน์ เมื่อนั้นก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ
ผลประโยชน์ส่วนรวมหรือผลประโยชน์สาธารณะ หมายถึง สิ่งใดก็ตามที่ให้ประโยชน์สุขแก่บุคคลทั้งหลายในสังคม หรือประโยชน์ต่อมวลสมาชิกของสังคม หรือประโยชน์ของชุมชนโดยรวม ไม่ใช่ผลรวมของผลปัจเจกบุคคล และไม่ใช่ผลประโยชน์ของกลุ่มคน เช่น ให้ความสำคัญอันดับต้นแก่ผลประโยชน์สาธารณะ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจหรือการทำหน้าที่ที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน หลีกเลี่ยงการใช้ตำแหน่งหน้าที่หรือทรัพยากรหน่วยงาน เพื่อประโยชน์ส่วนตน
ต่อมาพบกับฐานที่ 3
กิจกรรมการพัฒนาความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
ชื่อกิจกรรม คนดีต้นแบบ ยกตัวอย่างเช่น
เด็กหญิงกมลชนก ศรีสวัสดิ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีความเป็นผู้นำ กล้าแสดงออก และมีจิตสาธารณะค่ะ
เด็กหญิงพิชามน แสงอุตสา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความตรงต่อเวลา และรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองค่ะ
ต่อมาพบกับฐานที่ 4
เด็กดีรู้วินัยค่ะ
การตรงต่อเวลาหมายถึง พฤติกรรมที่นักเรียนสามารถปฏิบัติงานหรือกิจกรรมใด ๆ ให้สำเร็จตรงตามเวลาที่กำหนด เกี่ยวกับ การมาโรงเรียนตรงเวลา ส่งการบ้านทันเวลาที่กำหนด ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงตรงเวลา เข้าเรียนตรงตามเวลาที่กำหนด ปฏิบัติกิจกรรมให้สำเร็จทันเวลา กลับบ้านตรงเวลา มาพบครูตรงตามเวลาที่นัดหมาย ความมีระเบียบ หมายถึง พฤติกรรมที่นักเรียนสามารถปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ เช่น การแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ เข้าแถวและเดินชิดขวาให้เป็นระเบียบ นั่งเรียนและรับประทานอาหารให้เป็นระเบียบ ตั้งใจปฏิบัติกิจกรรมในขณะที่ครูสอน ข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอย และปฏิบัติตามกฎจราจร รู้จักวางแผนในการทำงานอย่างมีระบบ ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อตกลงของห้องเรียนและโรงเรียนค่ะ
ความสะอาด หมายถึง พฤติกรรมที่นักเรียนสามารถปฏิบัติตนในเรื่องความสะอาดของร่างกายและสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น การดูแลรักษาร่างกาย การแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ ดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน ล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารให้สะอาด แยกขยะและทิ้งขยะให้เป็นที่ แปรงฟันหลังรับประทานอาหารให้สะอาด การมีมารยาท หมายถึง พฤติกรรมที่นักเรียนสามารถปฏิบัติตนให้มีกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย ที่บุคคลพึงปฏิบัติในสังคม ยกตัวอย่างเช่น การทำความเคารพครูและผู้ปกครอง พูดจาไพเราะสุภาพอ่อนโยน ไม่พูดคุยหยอกล้อเล่นกันขณะที่ครูสอน ไม่รับประทานอาหารในห้องเรียน แสดงความยินดี หรือให้กำลังใจผู้อื่น
ต่อมาพบกับฐานที่ 5
โมเดลสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตค่ะ
โมเดลสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ได้ประยุกต์เอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้กับหลักการต่อต้านการทุจริต เพื่อสร้างฐานคิดจิตพอเพียงต่อต้านการทุจริต คำว่า Strong แยกออกได้ดังนี้ S Sufficiency ความพอเพียง หมายถึง การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์เป็นหลักความพอเพียงในการทำงาน และป้องกันการทุจริตอย่างยั่งยืน
T Transparency ความโปร่งใส หมายถึง ปฏิบัติงานบนฐานความโปร่งใส ตรวจสอบได้ตามหลักปฏิบัติระเบียบ ข้อปฏิบัติ และกฎหมายทางด้านความโปร่งใส
R Realize ตื่นรู้ หมายถึง มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักรู้ถึงรากเหง้าของปัญหาของการทุจริต ความตื่นรู้จะบังเกิดเมื่อพบเห็นสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการทุจริต
O Onward มุ่งไปข้างหน้า หมายถึง มุ่งพัฒนาปรับเปลี่ยนตนเองให้มีความเจริญก้าวหน้า บนฐานความโปร่งใส ความพอเพียงและร่วมสร้างวัฒนธรรมสุจริต
N Knowledge ความรู้ หมายถึง พัฒนาองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เท่าทันสถานการณ์การทุจริต นำความรู้ไปใช้ วิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์การทุจริตได้
G Generosity ความเอื้ออาทร หมายถึง มีเมตตา มีน้ำใจต่อกัน บนพื้นฐานของจริยธรรมและจิตพอเพียง ไม่เอื้อต่อการรับหรือการให้ผลประโยชน์ต่อพวกพ้อง
ต่อมาพบกับฐานสุดท้ายฐานที่ 6 ค่ะ
จิตสาธารณะค่ะ
จิตสาธารณะ หมายถึง ความรู้สึกตระหนักของบุคคลถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ทำให้เกิดความรู้สึกปรารถนาที่จะช่วยเหลือสังคม ในสังคมทุกวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยความมีน้ำใจ ไมตรี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยไม่หวังผลตอบแทน การดำรงชีวิตในสังคมที่มีการช่วยเหลือกัน ถึงแม้เรื่องราวหรือเหตุการณ์นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา หรือเราไม่ได้เดือดร้อนด้วย แต่ก็เต็มใจที่จะแบ่งปันให้การช่วยเหลือเอื้ออาทรกัน นั่นคือการมีจิตสาธารณะค่ะ
ลักษณะของการมีจิตสาธารณะ เช่น คิดในทางบวก คือ คิดในทางที่ดีต่อผู้อื่น การมีส่วนร่วม คือ การมีส่วนร่วมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ทำตัวเป็นประโยชน์ คือ เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ต่อสาธารณะ ต่อสังคม ไม่เห็นแก่ตัว คือ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน มีความเข้าใจ คือ เข้าใจผู้อื่น ไม่ทับถมผู้อื่น ไม่ซ้ำเติมผู้อื่น มีใจกว้าง คือ มีจิตใจกว้างใหญ่ เปิดกว้าง ไม่คับแคบ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การมีการสื่อสารที่ดี คือ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น จิตอาสา คือ ผู้ที่มีจิตใจเป็นผู้ให้ เช่น ให้สิ่งของ ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมหาบุตรพิทักษ์ถาวรคุณ คณะผู้บริหาร คุณครู คณะกรรมการนักเรียน และนักเรียนทุกคน การจัดกิจกรรมค่ายปปช.สพฐ.น้อยมหาบุตร ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต ได้ดำเนินกิจกรรมสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นสุจริตชน คนเก่ง คนดี ดำรงชีวิตสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างสังคมที่มีเสถียรภาพ โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โรงเรียน ชุมชน และนักเรียน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมประเมิน และร่วมรับผิดชอบการดำเนินงาน รวมทั้งการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และขยายผลการสร้างเครือข่ายความดี โรงเรียนวัดมหาบุตรพิทักษ์ถาวรคุณ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินกิจกรรมค่ายปปช.สพฐ.น้อยมหาบุตรครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืนสืบไป
เมื่อนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายปปชสพฐน้อยมหาบุศย์ทั้ง 6 ฐานกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเชิญทำแบบประเมินออนไลน์ตาม QR code ต่อไปนี้นะครับ เมื่อนักเรียนทำแบบประเมินออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียรติบัตรออนไลน์ของโรงเรียนจะส่งนะครับ ไปที่อีเมลของตัวเองให้นักเรียนตรวจสอบในอีเมลด้วยนะครับ หากมีปัญหานะครับ ให้ติดต่อนะครับ คุณครูผู้สอนวิชาต้านทุจริตศึกษาในแต่ละระดับชั้นนะครับ
สวัสดีครับ